ตอนผลการเลือกตั้งของนครปฐมออกมาเนี่ยอาจารย์ก็วิเคราะห์แล้วก็พาดพิงไปถึงว่าผลการเลือกตั้งซ่อมที่
ครับ
นครปฐมเนี่ยโอเคละอนาคตใหม่แพ้ก็จริงแต่ที่แพ้มากกว่าเนี่ยเป็นรัฐบาลกับประชาธิปัตย์
อืม ครับ ใช่ครับ
เอออย่างนี้ก็ยิ่งงงไปกันใหญ่มันคือยังไงครับ
ก็ผมประเมินอย่างนี้นะครับคือในการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย ฝั่งรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะชาติไทยพัฒนาเนี่ยถ้าคุณยุคนสังเกตเนี่ยเขา เขาหาเสียงการเลือกตั้งโดยไม่อิงรัฐบาลเลยซึ่งผมว่ามันแปลกใช่ไหมปกติปกติถ้าเป็นรัฐบาลซึ่งเรตติ้งดีคะแนนนิยมดีนี่เท่าที่เราเคยเห็นเนี่ยสสฝั่งรัฐบาลเขาต้องโชว์อะไร
อืม
นะครับเช่นถ้าเกิดเขาเป็นพรรคซึ่งมีสสของพรรคเป็นรัฐมนตรีเนี่ยต้องโชว์รัฐมนตรี
ครับ
นะครับต้องเอารัฐมนตรีไปช่วยหาเสียงผมคิดว่าอันนี้คือบรรทัดฐานนะครับต้องอย่างน้อยรัฐมนตรีเนี่ยต้องไปช่วยหาเสียงนะครับหรือว่าถ้าทำได้เนี่ยก็เอานายกไปช่วยหาเสียงนะครับหรือว่าถ้าถ้าเอานายกไปช่วยหาเสียงไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยหาเสียงประเภทแบบเอาภาพนายกมานะครับหรือว่าเลือกเราไปช่วยรัฐบาลช่วยรัฐบาลทำงานเนี่ยต้องมานะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยชาติไทยพัฒนาเขาไม่หาเสียงด้วยวิธีนี้
อืม ครับ
นะครับเออแม้กระทั่งประชาธิปัตย์เองเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยหาเสียงด้วยความเป็นรัฐบาลนะผมสังเกตส่วนใหญ่เขาก็จะเอา
อืม
เอาคุณจุรินทร์ไปในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพรรคฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยไม่มีพรรคไหนหาเสียงด้วยการบอกว่าเลือกเราเพื่อไปสารงานรัฐบาลเลือกเราเพื่อไปสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยมันไม่มีซึ่งผมว่ามันแปลกขณะที่ฝั่งอนาคตใหม่เขาพูดชัดเจนว่าเลือกเราเพื่อไปสนับสนุนธนาธรเลือกเราเพื่อไปหนุนฝ่ายค้านนะครับฝั่งรัฐบาลไม่มีเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยผลการเลือกตั้งเนี่ยชาติไทยพัฒนาชนะนะครับคุณเผดิมชัยชนะแต่ว่าผมคิดว่า
ครับ
ไม่สามารถพูดได้ว่ารัฐบาลชนะนะครับไม่สามารถพูดได้ว่าพลเอกประยุทธ์ชนะซึ่งณวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าพลังประชารัฐเนี่ยพยายามจะโหนนะครับพยายามจะบอกว่าเฮ้ยที่ชาติไทยพัฒนาหรือเผดิมชัยชนะเนี่ยเพราะว่า
พอหลบให้
พลเอกประยุทธ์ทำงานดี
อืม อืม
นะครับพลเอกประยุทธ์เรตติ้งดี
เรตติ้งดีพลังประชารัฐหลบให้เอาคะแนนไปให้แบบเนี้ย
ใช่ ซึ่งผมว่าไม่ใช่ครับผมว่ารอบนี้ชาติไทยพัฒนาชนะเพราะผลงานเขา
อืม
นะครับเพราะว่าคุณเผดิมชัยเนี่ยไม่ทิ้งพื้นที่นะครับส่วนคนอื่นอาจจะลือว่ามันมีไอ้เรื่องวันเลือกตั้งนะครับทำให้แฟนคลับอนาคตใหม่ไม่ได้ลงคะแนนมีเรื่องกระสงกระสุนอะไรเนี่ยก็ลือกันไป
ครับ
นะครับแต่ข้อเท็จจริงคือเขาทำงานอยู่ในพื้นที่มาเยอะเขาฝังตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสำหรับผมเนี่ยรัฐบาลเนี่ยแพ้นะครับผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์คงจะยินดีกว่านี้ถ้าเห็นว่าคุณเผดิมชัยหรือชาติไทยพัฒนาไปหาเสียงโดยบอกว่าเลือกพลเอกประยุทธ์ต้องเลือกพรรคเรานะครับ
อืม อืม
แล้วใช้พลเอกประยุทธ์หาเสียงเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยแจ๋วแต่รอบนี้ประชาธิปัตย์ก็ไม่เล่นเกมนี้ครับชาติไทยพัฒนาก็ไม่เล่นเกมนี้ซึ่งผมว่ามันประหลาด
ขนาดพูดง่ายๆขนาด พวกเดียวกันเนี่ยนะ
ครับ
ยังเลือกที่จะไม่ใช้นายกเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นตัวชูโรงในการหาเสียงเลยซึ่งมันเป็นคำตอบอ่าเป็นคำตอบ
ใช่ครับซึ่งมันไม่ค่อยปกติ มันมันประหลาด
อ่ะทีนี้ถ้าเป็นถ้ามองมุมมองกับรัฐบาลแบบนั้นแล้วแล้วฝั่งประชาธิปัตย์ล่ะไปมองว่าเขาเขาแพ้ยังไงดู
ครับ
ถ้าดูคะแนนทีมงานขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ
คุณสุรชัยจากประชาธิปัตย์ก็มาเป็นอันดับสามนะ
ครับ
หมื่นแปดสี่ร้อยยี่สิบห้าแต้ม
อืม ครับ
ก็ไม่ขี้เหร่
ก็ไม่ขี้เหร่แต่ว่ารอบที่แล้วได้ที่สองนะครับรอบนี้เนี่ยความเป็นรัฐบาลนะครับคุณจุรินทร์คุมกระทรวงเกษตรด้วยอย่างนี้เนี่ยคุมเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับนครปฐมก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเยอะเนี่ย
ครับ อืม
คะแนนควรจะกระเตื้องนะครับคะแนนควรจะกระเตื้องแล้วก็หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่ควรจะแพ้ชาติไทยพัฒนานะครับผมคิดว่ารอบนี้ประชาธิปัตย์ก็ลงบนความเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่ง
อืมครับ
นะครับ
อืม
ลงลงบนความเชื่อมั่นว่าจะเป็นที่หนึ่งนะครับแต่ผลเลือกตั้งออกมาเนี่ยไม่ใช่ที่หนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ที่สองแล้วถอยไปเป็นที่สามด้วยเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณจุรินทร์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยจะได้แสดงฝีมือในการบริหารการเลือกตั้ง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลเลือกตั้งออกมาดีเนี่ยนะครับความความมีคาริสม่าความมีบารมีของคุณจุรินทร์จะสูงขึ้น นะครับแต่พอผลเลือกตั้งออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า ก็คงจะถูกตั้งคำถามต่อว่าแล้วถ้ามันมีการเลือกตั้งในสนามที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยคุณจุรินทร์จะนำพรรคได้หรือเปล่าอย่าอย่าลืมว่าคุณจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบนโจทย์ที่พรรคประชาธิปัตย์ถดถอยนะครับจากร้อยกว่าที่นั่งเป็นเป็นคู่ท้าชิงกับเพื่อไทยเนี่ยรอบนี้กลายเป็นแพ้อนาคตใหม่นะครับแพ้พลังประชารัฐเพราะฉะนั้นถดถอยเยอะนะครับเมื่อถดถอยเยอะคุณอภิสิทธิ์ต้องออกเนี่ยคนคาดหวังคุณจุรินทร์มาทำหน้าที่อย่างน้อยอย่างน้อยต้องไม่ถอยกว่าที่คุณอภิสิทธิ์ถอย
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดการเลือกตั้งสนามแรกเนี่ยเป็นแบบนี้คือจากที่สองไปเป็นที่สามเนี่ยผมว่าความความเชื่อมั่นนะครับในแง่ความเป็นผู้นำเนี่ยมันเหมือนถ้าเกิด ประชาธิปัตย์เป็นทีมบอลเนี่ยนะครับคุณคุณจุรินทร์เป็นโค้ชนัดแรกเป็นผู้จัดการนัดแรกอ่ะทีมจากจากผู้จัดการนัดเก่าชื่อผู้จัดการเก่าชื่ออภิสิทธิ์ได้ที่สองรอบนี้ผู้จัดการใหม่นำทีมนัดแรกหล่นมาเป็นที่สามเนี่ยผมว่าน่ากลัวว่าว่ารอบหน้าเนี่ยพรรคจะไหลไปอีกขนาดไหนเนี่ยน่าเป็นห่วง
ครับ อืมคือถ้ามองดูแล้วเนี่ยก็จะมองว่า
ครับ
ทุกพรรคเนี่ยจะแพ้หมด
ครับ
มีแต่ คุณเผดิมชัย
ครับ
จากชาติไทยพัฒนา
ใช่ครับ
ที่แก้เกมแล้วก็ชนะขึ้นมาได้
ใช่ ใช่ครับผมคิดว่ารอบนี้ต้องต้องต้องชมจริงๆว่าชาติไทยพัฒนาประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ทำงานดีนะครับส่วนส่วนคนจะไปลือว่าไอ้การเลือกตั้งยี่สิบสามตุลาเนี่ยมันมันทำให้อนาคตใหม่แฟนคลับอนาคตใหม่นักศึกษาหรือคนโรงงานไม่ไม่ไม่มีโอกาสกลับมาเลือกตั้งอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็เป็นเรื่องเชิงอรรถไปอธิบายความกันต่อว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่แต่ข้อเท็จจริงที่เป็นที่ประจักษ์คือคุณเผดิมชัยเขาชนะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อข้อเท็จจริงมันมันเป็นแบบนี้เนี่ยจะที่เหลือจะอธิบายความพ่ายแพ้ของอนาคตใหม่ยังไงก็ก็แล้วแต่แต่ละคนแต่ข้อเท็จจริงที่มันเป็นที่ยุติคือเผดิมชัยชนะจากเดิมซึ่งได้
อืม ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยมามา สามหมื่น กว่าๆนะครับแน่นอนว่าการที่พลังประชารัฐไม่ส่งใครลงก็คงจะมีผลด้วยนะครับแต่ว่าพื้นฐานคือถ้าเผดิมชัยไม่ทำงานเนี่ยก็คงไม่ได้ขนาดนี้
อืม